อ่านี่คือ
อ่า
Christmas ball นะฮะที่เดี๋ยวจะต้องให้น้องโฟร์ทนะครับทำการวาดลวดลายอะไรก็ได้ ที่เรารู้สึกว่ามันเข้ากับช่วงเทศกาลคริสต์มาสแบบนี้
อ๋อก็คือได้ทั้งอันนี้ไปเลยนะครับ
ได้ทั้งอันนี้ไปเลยเป็น
โอ้
Christmas ball ลูกหนึ่งแบบสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ไปเลย หลายคนคงสังเกตนะครับ ถ้ามาที่ The Mall Lifestore Bangkae แห่งนี้ เราจะมีการตกแต่งสถานที่เนี่ยนะครับ เป็นลูก Christmas ball ให้เข้ากับเทศกาลของคริสต์มาสนั่นเอง เป็นเทศกาลแห่งความสุขที่ที่คนรอคอยครับอ่ะ น้องโฟร์ทครับ พร้อมไหมฮะ
พร้อมมากครับ
เดี๋ยวจะให้ที่ทีมงานถือ หรือว่าผมถือให้ก็ได้นะ
อ๋อถือได้
เอาพี่ถือดีกว่า โอเค เอาละครับผม ระหว่างนี้นะครับทุกท่านฮะ ใครที่มีโทรศัพท์มือถืออยากจะถ่าย moment น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ เชิญให้เต็มที่เลยนะฮะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยน้องโฟร์ทมาพร้อมกับความสดใสความน่ารักที่เป็นผู้ตัวแทนแห่งความสุขมามอบให้ทุกคนจริงๆ เออ เอาละครับผม จะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้ จะใส่ลายเซ็นของเราก็ได้ แบบไหนทำให้เต็มที่เลยนะครับน้องโฟร์ทครับ อ่าเอาละเอาละขออนุญาตเล็กน้อยนะฮะ นี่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 ให้เป็นช่วงเวลาของน้องโฟร์ทนะฮะได้รังสรรค์ความสุขลงสู่ Christmas ball แบบนี้ เอาละครับ เออ อยากรู้ฮะน้องคุณหนูใครอยากได้ส่งเสียงหน่อยเร็ว น่ารักมาก น่ารักมากนะฮะ วันนี้เนี่ยถือว่าน่ารักสุดเลยนะครับ มากันเรียกว่าเต็มพื้นที่ของ The Mall Lifestore Bangkae แห่งนี้เลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ศิลปะเกรดสี่วิชาอื่นเกรดสองจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับน้องโฟร์ทนะครับ อยากเห็นเหลือเกินนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาดีๆที่น้องเขาค่อยๆระบายสีมีหลายสีหลายเมจิกด้วยนะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแบบ final ของ Christmas ball ลูกนี้กัน เพราะว่าอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับทั้ง ห้าสิบ ท่านนี้เราจะมีการประมูลเกิดขึ้น เพราะว่าการประมูลไม่ว่าจะยอดเท่าไหร่นะครับ เราจะนำไปสมทบทุนให้กับมูลนิธิสร้างรอยยิ้มนั่นเอง โอ้นี่มีภาพถ่ายทอดสดอยู่ทางด้านหลังนี้ด้วยนะครับ เออ อุ๊ยอุ๊ยมีการเติม มีการเติมหนวดแมวลงไปแล้ว อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย โอ้ นี่ skill ถือว่าสวยงามเลยนะต้องบอกก่อนนะครับ เออ เป็นการวาดรูปน้องแมว นะฮะ โอ้ยอย่าเอากล้องช้อนมุมนี้มันน่ารักเกินไป อย่าเอากล้องช้อนมุมนี้ โอ้ย เกินไปแล้วเกินไปแล้ว นะฮะแหม ทีมงานเราก็ช่างหามุมนะครับ เป็นมุมที่รู้อยู่แล้วว่าน้องน้องคนต้องโอ้โห โอ้ย แหมตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทาง Facebook ของ The Mall Thailand ก็ต้องชอบ moment แบบนี้แน่นอน ไหนมีมุมไหนหลอกนี่ครับมีมุมไหนที่แบบเทพกว่านี้อีกอ่ะหมุนมุมกล้องครับพี่มา เอาให้เต็มที่มา นี่เสิร์ฟให้กับชาวคุณหนูทุกคนหน่อยเร็วเออให้คนที่แคปภาพไปลงในทวิตเตอร์หน่อยเร็ว โอ้โห โอ้ย แม่ขยี้จนเวทีสุดหมดแล้วนะบอกเลย น่ารักสุดๆเลยครับนี่เป็นภาพที่คนอะไรขนาดวาดรูปยังหล่อเลยนะฮะ แหม จริงนะฮะโอ้โห เอาเอาเอามา เราต้องให้น้องๆนะฮะได้วาดรูปที่สวยงามที่สุดออกมาเพราะว่ารูปนี้จะมีเพียงแค่รูปเดียวครับเป็น limited edition ด้วยนะซึ่งจะได้ไปครอบครองเลยสำหรับผู้ชนะการประมูลในวันนี้ครับ เออเอาล่ะเอาล่ะ เทศกาลแห่งความสุขแบบนี้จะไม่ได้มีบ่อยๆแน่นอนนะครับหนึ่งปีก็มีครั้งหนึ่งนะครับเรียบร้อยแล้วฮะ นี่นะฮะอ๋อยังยังยังจะให้น้องโฟร์ทได้มีเวลาไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องรีบเลยค่อยๆได้เลยนะครับเพราะว่าลูกนี้เนี่ยถือว่าเป็นมูลค่าที่ เราจะได้ทั้ง คริสต์มาสบอลน่ารักน่ารักแบบนี้กลับบ้านรวมถึงเงินนั้นจำนวนนั้นจะถูกนำไปทำบุญด้วยนะครับให้กับมูลนิธิสร้างรอยยิ้มนั่นเอง นะฮะเอาล่ะโอ้ย มันก็มุมนี้ต่อช้อนใหญ่เลยนะฮะ นี่ บ้าจริงเชียวล่ะเฮ้ย คุณจะยิ้มคุณจะยิ้ม คุณจะยิ้มเขินตายหมดแล้วคุณจะยิ้ม นะ เอาละเอาละนี่ตอนนี้คือน้องวาดรูปนี่ขยิบขยักหมดแล้วนะเขินอยู่นะฮะแหม เออเรามาดูเลยครับคริสต์มาสบอลที่รอคอย เรียกได้ว่าการโปรโมทในครั้งนี้นะครับทุกคนเนี่ยคือชื่นชอบผลงานชิ้นนี้อย่างแน่นอน แล้วก็จะเป็นผลงานชิ้นเดียวที่มีอยู่อันเดียวบนโลกใบนี้ด้วยอ่า เป็นคริสต์มาสบอลในช่วงเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้นะครับ โอ้โห นี่ข้างหนึ่งเป็นน้องแมว ส่วนอีกข้างหนึ่ง แหมเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขา present ผลงานเขาเองดีกว่า เออไม่ขอเดาแต่ให้เขา present ผลงานของเขาเองดีกว่านะฮะพูดในความสุขของเราในวันนี้ โอ้ย นี่มีชื่อด้วย มีชื่อด้วย เออเออ เอาเอามีชื่อด้วยมีชื่อด้วยผมว่าแฟนๆทุกคนรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมครับ เนาะ เอาล่ะเอาล่ะมีชื่อด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวจะให้น้องโฟร์ทนะครับ ได้ทำการรังสรรค์ให้เต็มที่เลย นี่นี่นี่อ่ะ นะครับใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้วนะทุกคนนะ มาเดี๋ยวเราจะได้ชมผลงานแบบเต็มรูปแบบของน้องโฟร์ทนะครับ บอกเลยว่าใช้สมาธิค่อนข้างมากในการวาดรูปนะแต่ชื่นชอบมากเลยกับการที่วาดรูปแล้วก็มีทุกคนมาให้กำลังใจแบบนี้โอ้โห อ่าและอีกหนึ่งการอัปเดตนะครับใครก็ตามที่ประมูลได้ในวันนี้จะได้ขึ้นมารับ คริสต์มาสบอลกับมือของน้องโฟร์ทเลยและได้ถ่ายรูปคู่ด้วยหนึ่งรูปเออ